คุณพ่อวันนี้วันนี้วันเกิดหนูใช่ไหมคะ อะไรลูก อะไรลูกฟาง อะไรลูก อะไรลูกใส่ อะไรลูกมะนาวโอ้ยใช่ เขาก็ลืมชื่อลูกผิดชื่อลูกค่ะ วันเกิดหนูยังไม่ได้ตั้งชื่อให้เลยค่ะ ไหนดูซิ นี่วันที่ นี่วันที่สิบสองนี่นะให้ลูกวันนี้วันที่สิบสอง สิบสองเดี๋ยวพ่อลูกจะ จะจะจะแปดปีแล้วนะ พ่อซื้อข้าวให้กินขนมไปกิน พ่อซื้อขนมให้ ค่ะค่ะ เอ้ย เดี๋ยวพ่อจะพาไปซื้อขนมก่อน จ้าคุณพ่อ โอเคถึงแล้ว อ่ะ คุณพ่อค่ะหนูอยากได้นี้ค่ะ อ่ะซื้อเค้กไปแล้วป่ะ เดี๋ยวพ่อถอยหลังให้นะลูก อืม ดูลูกก่อนดิ พ่อจะไปโรงพยาบาลเอาไหมไปค่ะคุณพ่อหนูอยาก โอเค อืม พ่อจะพาไปโรงพยาบาลแม่คลอดลูกไงไม่ตั้งชื่อเลยเหรอ อ่ะ แล้วให้ลุงแก๊ป พ่อก็ใจดีจริงๆไหนแม่ล่ะ แม่ แม่นี่ อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เชิญเข้าไปข้างในเลยค่ะ ครับ อืมมาเลยลูกมา มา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  นั่งเลยลูกมา อืม หมอจะถาม เดี๋ยว งั้นถ้างั้น ถ้างั้น ถ้างั้นนะหมอ
แมว
อืมถ้างั้นนะ
มามามาคิดหนูแม่ เดี๋ยวค่อยผัดมัน
ตีเราอันนี้ของไม่ยอมให้เขา
อืม
อย่างนั้นเดี๋ยว ลูกชื่อว่า ลูกชื่อ ลูก ลูก แพรรี่แพรรี่ พ่อคิด ถ้าอ่ะ หมอก็เลยลืม เอาตั้งชื่อไปแล้วแต่พ่อก็ลืม ปีนี้พ่อสี่สิบปีก็เลยจำชื่อลูกไม่ได้ อ๋อนี่แพรรี่เองค่ะ ตาแพรรี่วันนี้วันเกิดแพรรี่เอง พ่อจะใส่ แพรรี่อยากใส่แล้วค่ะคุณพ่อ ไงเดี๋ยวแพรรี่ใส่แพร แพรลองใส่ พ่อแพร อุ้ยอะ วันเกิดแพรรี่อะไร น้องแมว มีค่ะ นี่ไงวันนี้วันเกิดแพร
ของคือใครกับของ
แต่ลุงตีอะไร
มันมัน มีแต่ใบน้องนี่
มันแมวบ่ายน้องแต่มันอยู่กับลุงตี
อืม
ลูก อืม พ่ออยากแพรรี่อยากได้หรอ ลูกหมาแล้วก็ลูกแมว เดี๋ยวเอ้ย
ปูหนึ่งตัว เดินร้อยๆหน้าบ้าน
ยอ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  แพรรี่อยากเออ
ประตูด้วยยุงเข้า
อืม พ่อคะแพรรี่อยากได้ลูกหมาตัวใหม่ ไหนดูซิหมาตัวไหน โอ้ยหมาตัวนี้น่ารักสุดๆเลยให้ลูก ลูกมาพ่อ ว้าวสวย คือหมา อืม เย่น้องหมาตัวนี้สวย แพรรี่ชอบ เห็นหมาตัวนี้น้องแพรชอบจริงๆเด็กหญิงลูกแพร อืมหมา อืมพ่อตั้งชื่อหมา ว่าควิกปี้ดีกว่า อ่าพ่อ
คุณทอนแปดบาท
ทอนเท่าไหร่นะ
แปดบาท
โอเค กางเกงอะไรนะ
อะไรอะไรอะไร
กางเกงอะไรที่เขาใส่กันอะ
ไปกี่เช้า
อ้าว ไม่เป็นไร เอาใหม่ก็ได้ แต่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 ใช่ไหม
เป็นไม่เป็น
มันเต้นอันนั้นใช่ไหม
อะไร
เพลงกางเกงช้างที่เขาร้องอะ
ใช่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 